The beach.
โอเค โอเค พวกเรากำลังอยู่บนท้องทะเล
The sun is high in the sky.
พระอาทิตย์กำลังอยู่เหนือเมฆ
The waves wash against the grey sand beach, half wet, half dry, studded here and there with shells.
ไปแปลเอาเอง
The sea itself is blue and green, with flecks of white further out.
ทะเลเป็นทั้งสีเขียวและสีน้ำเงิน สวยงามเหลือเกิน
And here is the boat.
เห็นไหมเรือ
And there, and there is the jetty.
และมีนั่นน่ะ ไอ้นั่นน่ะเก้าอี้ที่อยู่บนนั้นน่ะ
Waiting for the fishermen.
เขาเอาไว้รอ fisherman ซึ่งเป็น
ลาอม แก้เจ็บคอ
กว่าจะปีนได้ โอ้ย
Bodien Jimmy go Gaula, Bodien Islam is Mia. Bodien Islam Jimmy go Gaula, Bodien Islam is Mia. Bodien Dílach, Bodien Biosach, Bodien Valia, Bodien Eilami. Bodien Díreach, Bodien Deontach, Bodien Islam is Mia. Bodien Eilami Brisha Dora Bodien Islam is Mia. Bodien Eilami Brisha.
ตกได้ไหม
โอ้ยได้สาหร่าย
ไม่จ้า
สาหร่ายก็ตกอะไรตกปลาได้สาหร่าย
โอ้ยปลาตัวโตแน่เลย
โอ้โอ้ไม่ใช่ได้อะไรลูก รองเท้ามีชู รองเท้าให้ป๊าป๊าไหมลูก ไม่ใช่เหรอ รอก่อน ปลาปลอมเหรอคะ เด็กๆนั่งลงลูกนั่งลงนั่งลงเพื่อนไม่เห็นค่ะนั่งลงลูก เด็กๆนั่งลง เด็กคนนี้ด้วย
ไม่ใช่ เอาเอาเอาแบบขึ้นมาแบบขึ้นมาได้ได้ปลา ปลาละ ไปแล้ว ไปแล้ว แม่ขอดูหน่อย เจอหน้าน้องเต็มๆเลยหน่อย
Left my ship with storms on my mind, by wind and tossing sea. Saw a maid with soft green eyes take my mind off me. Won't you come with me?
ครับและนี่ก็คือ Mermaid Song นะครับจากคุณ Annabelle นะครับจากนิวซีแลนด์นะครับแหมเรามีหุ่นน่ารักน่ารักนะครับ บางคนอาจจะเคยเห็นหุ่นในหลายรูปแบบนะครับ บางคนก็บอกเอ๊ะหุ่นจะต้องหน้าตาสวยหล่ออย่างเดียวหรือเปล่า หุ่นจะต้องมีเพชรนิลจินดาประดับอย่างเดียวหรือเปล่า หุ่นเขามีชีวิตที่การเคลื่อนไหวครับ หุ่นไม่ได้อยู่ที่ความสวยหรือความไม่สวย ไม่มีความไม่สวย มีแต่ความน่ารักของหุ่นนะครับ หุ่นตัวนี้นะครับเป็นหุ่น Fisherman ก็คือ ไม่ใช่ <laughs> เป็นชายตกปลานะครับ มีชื่อด้วยนะครับอ้าวถูกต้อง His name is
Bill.
Bell นะครับ Bell นะครับ เป็นชื่อของหุ่นตัวนี้ที่เป็น Fisherman หรือชายตกปลานะครับนะซึ่งคุณแอนนาได้พา Bell เดินทางไปทั่วเลยนะครับ And uh, in this uh, festival and you come to join and what you feel about the Harmony String Puppet Festival?
Well, I'm very happy to be here,
Yeah.
and um, I think it's amazing to see all these wonderful young puppeteers and all the and the shows that they're putting on. And I wish we had something like this in New Zealand. It's really happy to be here.
Yeah เขารู้สึกมีความสุขมากนะครับ โดยเฉพาะได้มาเจอกับเด็กๆ ทั้งหลายที่เป็นนักเชิดหุ่นเนี่ยเด็กๆ ชาวไทยเนี่ยมันทำให้เธอมีความสุข เธอเองก็เดินทางไปหลาย ๆ ประเทศไปเล่นให้เด็กๆดูนะครับ แล้วอย่างที่บอกคือเธอก็อยากจะไปทำ festival แบบนี้ที่บ้านของเธอเช่นกันนะครับอ่านะครับ วันนี้เป็นวันสุดท้ายของเทศกาลแล้วให้โอกาสได้ทักทายกันอย่างเต็มที่ที่อยากแต่ที่อยากจะพูดนะครับก็คือน้องหุ่นตัวนี้ครับเมื่อกี้รู้สึกจะพันกันไปนิดนึงหรือเปล่า เวลาเชิดหุ่นสายเรามักจะชอบบอกว่าวันนี้ได้กี่พันกันครับ มันจะพันกันเรื่อยๆไงถ้าพันกันเยอะก็ไล่พันบ้างสองพันบ้างตัวนี้ครับ mermaid ตัวนี้เมื่อวานนี้ใครรู้แล้วใครยังไม่รู้เรายังไม่บอกคนที่รู้อย่าบอกนะ mermaid ตัวนี้ทำจากอะไรเอ่ยแทนแทนคนที่ยังไม่รู้เอาคนยังไม่รู้สิคนรู้จะพูดทำไมทำจากอะไรเอ่ยหินหินเอ้ามีใครมองเป็นอย่างอื่นไหมน่ะคนนั้นเขารู้แล้ว <laughs> นี่เป็นตัวอย่างที่ดีของการทำหุ่นสายนะครับบางคนอาจจะบอกว่าทำหุ่นต้องทำให้มันวิจิตรใช้วัสดุให้มันเยอะแยะนี่คือวัสดุจากท้องถิ่นครับและมันบ่งบอกความเป็นประเทศนิวซีแลนด์เลยนี่คือหินซึ่งภาษาอังกฤษคือ
It's made out of pumice. Pumice.
Oh, this is pumice สามารถจับได้นะครับเป็นหินจากภูเขาไฟครับเพราะว่าที่ประเทศนิวซีแลนด์มีภูเขาไฟเยอะมากและพอภูเขาไฟระเบิดขึ้นมาปุ๊บหินเหล่านี้ก็เต็มไปหมดเลยตามท้องทะเลตามหาดตามชายหาดนะครับแล้วเธอก็เลยไปหยิบเอามาและมาทำเป็นหุ่นสายนะครับเพราะฉะนั้นอย่างเราอยู่ชุมชนเราเอ๊ะที่นี่มะพร้าวเยอะเอามะพร้าวทำก็ได้เอากิ่งโกงกางทำก็ได้นะครับเพื่อที่จะบ่งบอกถึงความเป็นท้องถิ่นนะครับอ่านะครับอ้าวถ่ายรูปได้ครับถ่ายรูปได้อ่านะครับวันนี้คือวัน